สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาเฉพาะกิจเลยนะครับสำหรับ ลูกศิษย์ ที่กำลังทำการบ้านอยู่โดยเฉพาะเลยนะครับ คือผมพบปัญหาข้อหนึ่งนะฮะว่าเวลาที่เรากำลังจะสร้างแคมเปญแล้วเราเข้าสู่step แรกก็คือ step ของการเลือกวัตถุประสงค์หรือ Campaign Objective เนี่ยปรากฏว่าหน้าตาหน้าจอของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับจะมี 2 เวอร์ชั่นใหญ่ๆนะครับซึ่งไอ้2เวอร์ชันเนี้ยมันเป็นแบบเก่ากับแบบใหม่ แบบใหม่เนี่ยคือที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอเนี้ยนะครับแบบเก่าเนี่ยคุณก็ทำตามคลิปการบ้านผมไปได้ไม่มีปัญหาอยู่ละแต่แบบใหม่เนี่ยคนที่เจอหน้าจออย่างเงี้ยจะงงมากนะครับและแบบเก่าแบบใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่า มัน random อะว่าใครจะได้ใช้แบบเก่ากับแบบใหม่นะครับอย่างผมเนี่ยมีหลายธุรกิจใช่ปะตัวบัญชีโฆษณาที่ผมใช้ ของคอร์สการตลาดออนไลน์ที่ทุกท่านมาเรียนอยู่ในคอร์ส Google Facebook อะเป็นแบบเก่านะครับแต่ว่าตัวบัญชีที่ผมยิงโฆษณาของคอร์สหุ้นเนี่ยดันเป็นแบบใหม่ซะงั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็มาอธิบายนะว่าแบบใหม่คืออะไรนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณก็ต้องดูไอ้คลิปเก่าอะควบคู่กันไปด้วยนะเพราะว่าอันนี้ผมจะอธิบายในจุดที่จะทำให้สับสนเฉยๆนะแต่ว่าเวอร์ชั่นเต็มๆอะ ทุกขั้นตอนเนี่ยมันจะอยู่ในคลิปเก่านะครับอยู่ในคลิปการบ้านที่อยู่ในไฟล์การบ้านน่ะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเวอร์ชั่นนี้กันทุกคนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดใหม่ตั้งแต่ต้นอีกทีนึงเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือ มันมีหลาย part หลายขั้นตอนนะผมก็เลยมาอัดตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เจอหน้าจอใหม่แล้วอาจจะงงเวลาดูคลิปผมตามไปด้วยนะครับ เริ่มนะครับก็ประเด็นคืออย่างนี้เวลาเราทำ Campaign Objective เนี่ยผมบอกว่าให้เลือกตัวไหนครับให้เลือกเป็น Message ใช่ไหมครับปัญหาคือ Message มันไม่มีให้เลือกนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราดูในรูปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอที่ engagement เนี่ยมันเป็นรูปคนคุยกันนี่หว่าอันนี้แหละคือ message นะครับหรือคุณจะดูตรงนี้ก็ได้นะถ้าคุณคลิกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาว่า get more messages video view post engagement นะครับ good for messenger WhatsApp นะครับก็แสดงว่า message มันซ่อนอยู่ในนี้นี่เองนะใน engagement แต่ว่าถ้าเราลองกดที่ lead ดู lead คือคนที่ติดต่อเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าเขาก็เขียนว่า collect lead ก็คือสะสมคนที่ติดต่อเข้ามา ในแบรนด์ของเรานะแล้วก็มีคำว่า messenger นะครับ ซึ่งเรียนตามตรงนะผมไปพยายามเนี่ยแล้ว traffic ก็มีนะ traffic ก็มี messenger เหมือนกันนะครับ เรียนตามตรงว่าผมไปพยายาม อ่าน help อ่านอะไรเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับระหว่างที่สมมุติว่า เราเลือก traffic แล้วสุดท้ายเราไปเลือก messenger เลือก engagement แล้วสุดท้ายเราไปเลือก messenger แล้วเลือก lead แล้วสุดท้ายเราไปเลือก messenger ไม่แน่ใจว่ามันมีความแตกต่างหรือเปล่าแต่ เดาว่าน่าจะไม่ต่างนะครับ แต่เพื่อความชัวร์กันเหนียว สมมุติว่ามันต่างกันคำถามคือคุณว่าอันไหนอ่ะมันน่าเลือกสุดล่ะ ระหว่าง engage ปฏิสัมพันธ์กันกับ lead คนติดต่อหรือ traffic คนเข้ามานะครับ ผมก็ว่าก็ควรเป็น lead ไหมใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราเลือก lead ไปก็แล้วกันนะครับ กันเหนียวนะครับ แล้วก็กด continue ไปนะครับ สมมติว่าเราเลือก lead นะ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ตั้งชื่อแคมเปญอะไรไปตามเรื่องนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเราแคมเปญที่เราจะยิงหา custom audience ใช่ไหมครับ เราก็ตั้งชื่อไป แล้วก็ตามด้วย objective นะครับ แล้วก็ชื่อสินค้าไป สินค้าหรือบริการไปนะครับ Category ตรงนี้ไม่ต้องเลือกนะ ถ้าเราไม่ใช่พวกเนี้ย พวกจ้างงาน พวก การเงิน หรือว่าพวก การเมืองอะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับพวก ปล่อยเช่าไอ้พวกแบบ property อย่างเงี้ยก็เกี่ยวนะ พวกประกันอะไรพวกเนี้ย พวกเกี่ยวกับการเงินแหละส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ มาที่step การสร้าง ad set ตรงนี้นะครับผมบอกแล้วนะต้องไปดูไอ้คลิปเก่าควบคู่ด้วยนะ จุดที่ไม่ได้แตกต่างกันผมก็จะมาอธิบายนะครับ จุดที่แตกต่างกันน่ะมันจะคือตรงนี้นะ ก็คือเราเนี่ย ต้องเขาถามว่า conversion location จะให้ conversion เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหน lead มันเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ เราก็เลือก messenger ไปนะฮะเลือก messenger ไป แล้วก็ เลือกแฟนเพจเราเข้าไปนะครับ เลือกแฟนเพจเราเข้าไป นะ อันนี้เขาให้ดูเทอมอะไรวะ Agree agree <laughs> มันไม่มีให้ disagree ด้วยอะ ใช่ไหมเมื่อกี้ไม่มีด้วยนะ หรือมีวะ ถึงมีเราก็กด disagree เราก็ กดไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอเค เนี่ยเราก็เลือกมาอย่างนี้นะ เรา optimization for ad delivery optimize ตามอะไร ตรงนี้มันแก้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่มันเลือกมาไว้ให้เป็น lead ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ next ไปนะ แล้วก็ที่จังหวะเนี้ย ก็ทำเหมือนปกติแล้วเหมือนในคลิปนึงแหละนะครับ สรุปก็คือที่ต่างกันก็ มีแค่ไอ้ messenger นี่นั่นเองแหละนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ